สวัสดีค่ะ วันนี้จอยมาสอนทำปิ่นโตนะคะ แบบนี้ อ่า ถ่ายให้ดู แล้วก็เป็นแบบนี้ แบบนี้นะคะ เจ็บคอ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นก็คือให้ทำเชอร์รี่กันก่อนเลยนะคะ ทำแบบนี้สองลูก ดูที่คลิปเชอร์รี่เลยนะคะ ดูที่ในวิดีโอรวม ทำมาสองลูกแบบนี้ เสร็จแล้วตัด ตัวนี้นะคะ ริบบิ้นลวด ยาวประมาณยี่สิบสามเซน มาหนึ่งเส้นนะคะ เสร็จแล้วเราใส่เหรียญบาท เหรียญห้า เหรียญอะไรนะคะ เข้าไปในนี้หนึ่งอัน ดูนะคะ แล้วอันนี้ก็ใช้เทปใส่ ติดเข้าไปยึดอย่างนี้ เห็นไหม โอเค พอติดแบบนี้เสร็จแล้ว เราก็ ใช้ตัวนี้นะคะ ลวด คือเดี๋ยวจอยตั้งกล้องดีๆก่อน สอดเข้าไป ตรงนี้ สอดแล้วใช่ไหม สอดไปตรงๆต่อ เนี่ยค่ะ ให้ทะลุตรงนี้ ได้ ได้แล้วใช่ไหม แบบนี้นะคะ แล้วเรามาลองวัด ประมาณนี้ อ่ะ ก็พับขึ้นไป ตัวนี้ก็พับขึ้นไป แบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเรามาวัด เราก็มาลองวัดว่าเราอยากได้ประมาณไหน แค่นี้ แล้วเราก็พับเข้ามา ด้านนี้เราก็ โค้งเข้ามา โค้งเข้ามานะคะ โค้งเราก็เพื่อแบบวัดก่อน อืม ปึ๊บ จับ จับ โค้งประมาณนี้ แล้วเราก็หักด้านนี้ คราวนี้เราจะมาดัดลวด นี่นะคะ ดัดเข้าไป เอานี้หักลง ดัดออกมา ได้ลักษณะนี้ ดัดออก แบบนี้นะคะ ดัดเข้า ก็ดัดออก จะเป็นลักษณะนี้ เสร็จแล้วก็โค้ง เป็นแบบนี้ค่ะ อ่า เราโค้งแบบนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัด อืม โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองตั้ง ก็คือมันจะสูงไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ จับลวดแบบนี้ก่อน อันดับแรกคือจับอย่างนี้ แล้วเราก็กดลง เห็นไหม ตรงนี้มันจะเข้า แล้วเราก็กดลง อ่ะ เราไปลองก่อนว่ามันพอไหม แบบนี้ ชึบ มา ฟึบ พอได้แบบนี้เสร็จแล้ว นี่ใช่ไหมคะ ก็คือเนี่ยมันโค้งๆเราก็ดัดให้มันตรงๆ มันก็จะเป็นปิ่นโตแล้ว เสร็จแล้วบางคนก็ใช้ลวดนะคะมามัดข้างบนตรงนี้ แต่ จอยใช้เทปใส ทำให้ดูก่อนว่ามันสามารถติดได้ ใช้เทปใสติดนะคะ เอาที่สะดวกอะ แบบนี้ อ่ะ โอเค เหลือปลายตรงนี้ก็พับ พับเข่า พับล็อกอะค่ะ จะได้แบบนี้ เดี๋ยวขอแต่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ก็คือเราได้แบบนี้ใช่ไหมที่จอยบอกว่าแต่งก็คือกดตรงนี้ก่อน กด แล้วก็เนี่ยค่ะ เส้นมันไม่ตรงเราก็ทำให้มันตรง เส้นอันนี้ไม่ตรงเราก็ทำให้มันตรง อืม กดให้ตรงนะคะ ฟึบ นี่ค่ะ แค่นี้เราก็ได้ปิ่นโตแล้ว ก็จริงๆแล้วเวลาจอยจอยทำเนี่ยค่ะ ตัวแบบนี้ จอยจะใช้กาวตาช้างนะคะ ติดตรงนี้ แล้วก็ติดด้านข้างอีกนิดนึง มันก็จะได้ติดกันแบบนี้ค่ะ เห็นไหม จะเป็นสไตล์นี้ ก็เป็นแบบนี้ค่ะ ค่อยๆทำ อันนี้จอยทำไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ โอเค ลอง ลองหัดหัดทำกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ